สบายดีพี่น้อง <laughs> พบพ้อกับช่องบ่าวเอื้อ Channel เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็บ่าวเอื้อได้มาหาอั่น เจ้พอลล่าอยู่สวนมันเพิ่นเนาะมามื้อนี้ก็สิมี เจ๊เจี๊ยบ
สวัสดีจ้า
มีเจ๊เจี๊ยบมีบ่าวเอื้อมีเจ๊ อ่าศรีเจ๊อำมาลาเนาะพี่น้อง
อัมรา
มื้อนี้ได้มาบุกอั่น สวนมันของเจ๊พอลล่าพี่น้อง แต่ว่าเจ๊ศรีกับเจ๊อำลาเพิ่นไปก่อน
ไปก่อนละจ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะตามไป
ไปเดี๋ยวเราตามไปทีหลังเนาะ เดินทาง
วันนี้ทำไมมันร้อนคะ
วันนี้เดินทางเข้าป่า วันนี้ฉันเดินเข้าป่า มากับเจ๊เจี๊ยบ <laughs>
นี่ทำไมมันร้อน มันร้อน
ทางขึ้น ป้าโถ สวนมันเพิ่นก็บ่ธรรมดาเลยพี่น้อง
การถอนมันเราเบิดกันนี่ถึงนั้นนี่จะว่าเช้าไปได้นะ มันยืด
พี่น้องมาฮอดเจ๊พอลล่าเพิ่นกลับมา ให้มาถอนทันทีพี่น้องเพิ่นว่า
เจซีบอกว่าเสียบจังไดก็บอกเข้ากับเจ้าของบ่เคยเสียบเคยแต่หลับซื่อๆก็
มันบอกเข้าอ่ะเสียบ
<laughs>
หาหูบ่พ่อแล้ว
นี่เอางัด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 
ว่านางผัดเก่ง
ป๊าดโถพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดแห้งเลยเฮ้ย
บ่ได้แห้งบ่
มันเจ็บเส้นเลยพี่น้อง
เอ
เฮ็ดแห้งบ่ได้
อ อันนี้คือน้อยแท้นี่นะ
มันบ่เป็นหัว
เจ๊
โอ้ยเนาะบอกเฮ็ดค่อยๆนึงก็ขาด
นี่นี่ มึงนี่น้อยน้อย
เฮ้ยเอาเงาใหญ่ๆเหมาะสำหรับมึงเลยนี่
<laughs>
แน่นอนนี่กูว่ามึงมาแข็งแรง
อืม
เออเพิ่นเอาเงาใหญ่พี่น้อง
มันยังย่อ
มาลุ้นน้ำกัน
แข็งแรงมึงเลยต้องเงาใหญ่จากสี
อืบ ป๊าดโถเสียงดังพัว
ขาดเฮ้ย
มัน
ๆมันกะขาดนั่นนี่แล้ววะ
อืม
ค่ะ
อ่ะ
ก้อนแล้วจะเฮ้ยเงาใหญ่ที่เฮ้ยเหมาะกับเธอน่ะ
ไหน
เธอต้องแข็งเธอต้องเอาเห่าใหญ่มันจะสีสวงนี่
ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้ไปไหน
เอาใหญ่ๆ
เอาใหญ่ๆนั่งหมักใหญ่บ่แม่นตี
ฮึบ เออป๊าดโถ
เสียงปวดปวด
อ่าโอ้ย
นางผัดเก่งไหน
มันก็ขาดนั่นนี่แล้ว
ขาดลายนะ มันขาด
พี่น้องพอฟังเสียงน้ำกัน
เฮ้ยนางสาวเงาใหญ่เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เออนางผัดเก่ง
อึบ อึบอึบอึบ
ขาดอีหลี
ดินมันแห
ป๊าดโถ
ป้า
ป๊าดโถ
จะได้มาคูดหาอีกเนาะ
แม่นดินมันแห
<laughs>
เออเงานี่ตั้งหัวใหญ่ เฮ้ยเงาใหญ่อีกแล้วเจซีเก่งขนาด
เอาอีกเอา โอ้
ว้านางผัดเก่ง
มึงยอมกูได้ บ่ได้มักยางกูบ่ได้มักยาง
นางผัดเก่งพี่น้อง
<laughs> บ่ได้มักย่องบ่
นางมักย่องบ่ เฮ้ยเฮ้ย โห
อืม
ความเก่งของนางเสียงขว
ของเก่งของนางพี่น้อง
มันมันขาด
หัวมันใหญ่เลย
จะได้มาหาคูดหาคูอันบ่แม่นบ่นี่นะ
อืมได้คุดขวน ดินมันแข็ง ถ้าเบิ่งสวนแคมทางพุ่นเด้ออันนี้มันล่ม
แหน่ ตัวทางมาน่ะบ่
เอออันนี้มันล่ม
สวนแคมทางน่ะมันดินทรายนะ
หอบมาแล้วค่ะ
บ่ต้องใช้ไม้งัดก็ขึ้นดึงขวด
หอบเยอะอันนี้ก็แม่นอยู่บ่เครือมัน
เออ
แม่นต้นใหญ่
แม่นเอาลองมาดูอันใหญ่ๆนี่
ว้า
<laughs>
มันเยอะออกหมดเลย คุณเอาเสีย
มันล่มมันล่ม
โอ้โอ้ล้มล้ม
เอาเสีย
แหน่
โอ้ยแต่อันหาด
มีจักอันอันนี้นะ
สองอันอันหนึ่งบ่ได้เห็น
โอ้ย
คือหากเบิดบาทนี่แล้ว
แล้วหาแล้ว
นี่มาพี่เฮ้ยเงาใหญ่พี่เฮ้ย
โลด
ดิมันเนี่ยอีนี่นะกระโยใช้กูแต่อันใหญ่ๆ
กะมักของไงบ่แม่นติ
แม่นเนาะพี่น้อง
โอ้ได้กูจะกูจะภาพอยู่
มักของใหญ่
เอามึงมักของไงมึงก็ต้อง มึงย่านปอกรุดมึงก็ต้องเอาของไงแต่ว่า
นี่นะ
ปอกมันจังบ่รุดหามึง
เนาะ
ขาดไหล ขาดสอง
เยอะนะ
นั่นเงาใหญ่นั่นมึงมักของใหญ่
เลยเลยได้ต้อง โอ้ย
ปอกมันจังบ่รุด
ครั้งแรกที่บ่าวเอื้อมาขุดมัน แล้วก็มาสวนอันเจนพอลล่าครั้งแรก
อะไรมันไม่ไม่ขึ้น มีแต่หาด
มันคือหาดแท้ตัวงัดบ่เป็นบ่ตัวคือมันขาดแท้
มันก็คือจังหวะมันบ่
<laughs> แต่พอปอกมันจังรุดกันแล้ว
<laughs>
พอปอกมันจังรุดผู้บ่าวเมืองซนบอก สิบ่ได้โอ้โหอัดเป้าหน้ามาขึ้นหมู่บ้านบ่
เป็นตารอดบ่นี่เฮ้อ เป็นตารอดบ่นี่สิบ่ได้เป่าน้ำอีกบ่นี่
มันคือบ่ขาวซื้อมันเฮ็ดอะไรกับบ่ขาวนี่
เออ หาหูบ่พออีกแล้วแบบนี้
อืบ
ขาด
โอ้ตาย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 
โอ้ยนางผัดเก่ง
ว้าเถอะ
เหงาบักไงนางก็เอาคืนได้
จนเซ
นางหมักของไง
ว้ายยัง
อีหยัง
คืออะไรอ่ะ
กลัว แต่มันบ่กินมันบ่กลัว
เบิ่งมาขอยสิลองงัดเบิ่งสักบาท
งัดทังงัดทังงัดทังงัด
บ่าวเอื้อกำลังลงมือจ้าพี่น้อง
ครั้งแรก ขุดมันซ้อมไว้เพื่อเราไปขุดซอยเบาน้ำ
เออเพิ่นก็เห็นมันบ่
เพิ่นสิขุดเพิ่นสิไปขุดซอยบ่าวนาว่าซ้อมไว้ก่อนเพิ่นว่า ซ้อมไว้สวนพลาก่อน
อุ้ยสบายสบาย สบายสบาย
คันมันตั้งนะง่ายมันล่มนะงัดยาก
สมมติว่าห้าทอนเอาดิ บอกถึง
นางมาสิเก่งบ่แม่นดินทรายนะคะ คันสวนพุ่นนะแม่นอยู่เอามือดึงก็ขึ้น
อุ้ยก็ง่ายอยู่นี่เนาะ
เวลาเห่าไม่งัดแล้วคือว่าขึ้นง่ายๆ
แม่มันงัดเด้บ่ได้ค่อยใส่แห้งหลายเด้เฮ้ย
เอามันก็ง่ายอยู่ดิ
นี่พี่น้องบ้าน
อะไร
บ่เอื้อเพิ่นกำลังงัดมันอ้าวอ้าวรวมด้วยช่วยกันอ้าวดึกดึกเอ้ยเอ้ยเอ้ยฟ้า
อ๋อตัวคือมาแน่แต่
ว้าวคือมันสิหัวใหญ่สองคนซอยกัน
ง่ายอยู่ได้ละเฮ้ย
นี่เด้พี่น้องคือหัวมัน
เออมันเกิดง่ายอยู่ได้คือว่าง่าย
คันมันบ่ล่มนะโอเคอยู่คันถือตัวล่มนะมันบ่มันบ่เป็นหัว เห็นบ่คันบ่ล่มนะงาม คันถือตัวล่มนะมันบ่เป็นหัว
อาสิได้มากกับพี่น้องเอ้ยสวยๆเพลงไง ถ่าแล้วก็ถ่ารอแล้วก็รอ
นี่เออเงานี่งามอีหลี
เนาะ
พอดีงามสำนี้เลยเนาะคันได้เบิดสวนก็โอ้ย
เฮ้ยตัวนี้เป็นตะกินแซ่บแท้
โอ้ยมันต้องรูดพี่
เพราะมันมีหัวบ่
อ่าจะคือลูกคือแท้อืม
<laughs> น่า
อีหยังฉันลูกขี้ดินออก
<laughs>
มักรุ่นนี้บ่
อืม
ปอกสิบ่รุดบ่
อ่าสุ
น่าไปเห็นมีประวัติศาสตร์ปอกรุดอยู่
สิบริกลุ่มถอดบดคืนบ่
<laughs>
อ่ะต่อต่อ
หัวมันหัวมันหัวมัน คักอะไร เนี่ย
แหน่ตอนนี้เสีย
มันลบ
บ่ปวกกินมัน
ได้คูดเอาค่ะตอนนี้ โอ้ยขาด
ขาด นก
อ่ะดึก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 จ้าพี่น้องเอ้ยมันนี่คนงานหลายจ้า
อืม
คือยาวดีเธอเฮ้ย เบาะเบิ่งดูหามันคือยาวคือสากกระเบือแท้ คือกลมอุดหลูดหัวจุปุแท้เฮ้ย
ให้ยายเจี๊ยบไปตามแต่ง
มันจะเจี๊ยบก็สิอยากเอาไปตำแต่ให้ดอกไปใส่ละเทียเทยเถ่านะ
ขาดขาดเลยขาดอยู่ โอ้ยเก่งเถอะเด้
ผมเป็นย้ายนะเขามากลน้ำหลัง
เก่งเถอะเด้
เขาก็ต้องได้กลน้ำหลังคือเก่าเลยไปจะไปจก
ยาวเขายาว
อืม อ้าว เป็นตะลูกดีอยู่ด้วย
เห็ดจะปุจะปุอยู่เนาะเฮ้ยเนาะ
แต่รูปอีกแล้ว
นางสีเพิ่นน่ะรูปอยู่คู่หัวเด้พี่น้องเพิ่นมากก็เห็ดจะปุจะปุอยู่
มันเป็น มันเป็นจุลุยอยู่เนี่ย
มันเป็นจุลุย
นั่งว่า
เฮ้ย
เฮ้ยดึก
กับ
ดึก
ปาดอะ
ดึก ดึกโอ้ย
มันก็หลายโหเนาะ
เบิดเถื่อเบิดแหง
ยังจะประกวดยัง
อืม
เอาไปจีให้ไปจี
อืม อื ม
คือคือสิรูปดีนี่มันคักเฮ้ยน้ำ
ดีเถอะเนาะ
โอ้ยลูกขี้ดินมันออกเอ้ยมึงก็ได้อีนี่
หนักมันสิเบิดเฮ้ย
รูปดีเถอะเนาะ
อืม
อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใด
โอ้เจสีนั่นก็สิมักซ้ำนี่แหละอุ้ยสวยซ้ำนี่แหละนั่นก็สิมัก
นี่
เป็นตาอันซ้อนนะพี่น้องกู
ซ้ำนี่แหละนี่พี่น้อง
ก็เดี๋ยวว่าซ้ำนี่
ดูกิดิ
นี่
เป็นตาสะอ่อนได้กูดูกิดีอยู่
อ๋อซ้ำนั่นน่ะของเจสี
โอ้ตายแล้ว
<laughs> กูดูกิดีอยู่ได้เฮ้ย
อ่า เอามายังเด็กๆอีกอ่ะ
สบายดีปะลุงโอ้ยน่ะ
ไปดิป้าลุง
มาเมื่อไรก็ไปซื้อขนมมาฝากหลาน ขี่รถนั้น
โอ้เจ๊พี่
เงาใหญ่บ่เลยเฮ้ย
มันคือหักเบิด
เอออันนั้นน่ะทรงยาวเนาะนางสีเพิ่นก็สิมักยาวๆแหลมๆนะ
ค่ะ ค่ะแม่ยา
เออนั่นน่ะผัดหมักโจกเนาะ
เอาเฮ้ยมันบ่ขึ้นแล้วกัน
แล้วก็กลนเอา
โอ้ย
มันลบ
เนาะ
เมื่อยบ่เฮ้ยกับเกี่ยวข้าวได้เมื่อยกว่าการงัดมัน
ซ้ำ เอาเฮาก็งัดไปเป็นหัวเป็นเหงาเป็นเหงาอันเกี่ยวข้าวเฮาก็เกี่ยวไปเรื่อยๆอันนี้เฮาก็หยุดน้ำนะคะ
บ่
นี่
กันล่มนะบ่ค่อยเป็นหัว เฮ้ยสองคนโทษนะเฮ้ย มาเทศมันเหงาใหญ่ด้วยเฮ้ย นางผัดเก่ง <laughs> หัวใหญ่อยู่ให้เหงาไม่สมเหงามันอยู่บ่มันล่มเลยนะ
มันบ่ทันมันบ่อยากยาวเฮ้ย
มันบ่ได้ง่าย
มันมันมันล่ม
โล่งโล่ง
แต่ก็ถือว่าโอเคนะ
มันดินแน่ขาดเลย
หาเลย
มันบ่ค่อยเป็นคู่เท่านี้นะดินเขาก้นไม้แหละเขาเฮ็ดร่องให้เขาได้บ่ดีนะมันหากไม้หลายอ่ะพี่น้องคะเจสีกระเป๋าเอื้อบ่ได้ย่อมเมื่อยนะคะบ่แม่นสิแล้วมือหนึ่งมือเดียวบ่คะ
แม่ขาดจ่อย
เพิ่งมาก็อย่างนี้
เออ
เพิ่งมาแรกๆพี่น้องเอ้ย
แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็ลมจับ
เดี๋ยวก็ไปนั่งเสาโหโห
ห่วยมาว่าเดี๋ยวโอ้ยอยากตายแห้งเลย
ดินเน็ตเนาะแม่น
ดินมันแน่นนะมันขาดขาดลายหัวเลยเงานี่
ก็จะบอกนะครับ
จัดไป
โอ้ยขาดดิ
มันสอดไปได้
มันบ่ข่าวบ่มันปิดบ่อ๋อ
มันฟิตโพด
มันใหญ่
อ๋อเย่
เขาเนี่ย
โอ้ยเอื้อ
มันใหญ่แล้วมันเข่ายากกว่ามันยัดบ่เข่าบ่เอาใส่สารเข้าไปแน่
ง่ายมันเขาเนี่ย
เอออ๋ออ๋อโอ้ยมันหอยเรือคือลายเธอ
อุ้ยหอย หอยหอยหอย
ป๊าดลูกมันน่ะ
หอยเดือแล้วหอยหยัง
หอยเรืออะไรวะนี่น่ะ
หอยเรือ
แม่นสัตว์บ่
อืมป๊าดมีแต่ลูกมัน
ทำหอยเดือบ่เฮ้ย
ทำหอยเรือ
แม่นบ่หอยเดือบ่ได้แม่นได้
แม่น้อยน้อยมัน
กับแม ม่น
บ่แม่นกินบ่ได้หอยอันนี้นะ
เอา
มันบ่ทันใหญ่
แม่นอยู่
หอยเดือหรือหอยหอม
หอยเดือ
เอียงหอยหอม
มันบ่ได้แม่นหอยเดือได้
มันตายบ่นี่นะ
บ่ได้ตายมันเข้าทาง
ยามมันขึ้นลำมันแห่งหลาย
อันนี้ได้
ในต้นมันน่ะจักหอยยังมันเป็นตาแซ่อยู่
เอาบ่แม่นติ
จักหอยอีหยัง
หอยเดือลูกมันเนาะ
แม่นบ่หอยหอยเดือลูกมันนะแม่
จากแล้วมันก็คือกัน
เพราะว่าแม่นแหละ
แม่นซะบ่
เอาไว้จ้ะทมไว้เนาะ
มันอยู่ในหู
มันอยู่ก็คือหอยเดือหอยเดือก็อยู่ในถ้ำแบบนี้แหละเฮ้ยอยู่ใน
อืมอยู่ในโกนไม้โกนหยัง
โคนไม้
โอ้ไม่มันจะสิเป็นอะไรเอามันสิตายบ่ได้วะ
อยู่ในโพน
ว้าวมันจะอยู่นั่นนี่
อืมคือเก่าแล้วจังเราก็มาขุดไม่ใช้เงาใหญ่
สิเทสบ่
เทส
โอ้
ลองเงาใหญ่
โหโอ้ว่าสิเอาขึ้น
ลองเบิ่งไปพี่น้องไปไปรูดน้ำกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา
ความอยากเอาเหงาใหญ่พี่น้องโอ้ยขึ้นเสยนะสุคือเก่งสู
อืมขาปุดเลย
โอ้ยหัวใหญ่ๆนะขาด
หัวใหญ่ผัดขาด
ห้ามมั้ง
สุคือเก่ง
อยากได้
ว้า
หยุดได้ มาของใหญ่
<laughs> มาของง่ายเลยให้มันขาดแล้วก้นน้ำโอ้ยยอมใจนั่นแหละ
โอ้ยคุณสาวรุดอยู่
โอ้ย
ตะปูอยู่
<laughs>
เห็ดตะปูตะปู
คือมักท่ารูปอีแหละ
นี่เงาหนึ่งนี่
ฮะกูลูกกินออก
แล้วมันก็ใหญ่สมหัวคุณเฮ้ยเงาพุ้น
ช่วยด้วย
เจเราเจอมันใหญ่ช่วยด้วยช่วยด้วยเพิ่นว่า
อ๋อ อยากตายบ่พวกมีแต่พวกมาของใหญ่ไปหาดึงเอาแต่
สิเป็นลม เออ
อันใหญ่ๆเส้น
นี่พี่น้อง อันเขาเจ้ากำลังอันพากันซีดออกจากอันเหงามัน
เส้นเจ็บ
<laughs>
เขาเข้าโฮมเลยเด้อ
อันนี้ร้านสาวบ่
โอ้ย
แม่นสองสาว
ก็ของใหญ่เหลือเกิน
ป้าโถ เป็นผู้สาวเบิดเลย
เท่า เขาแล้วเลยไหน กูแล้วมันยังผมเห็นอยู่
<laughs> มานั่ง
ในการกูไม่ได้แล้วอยู่ดิ
<laughs>
หมูถอนจนสว่างหมดเลย
หมูทอดจนว่าจะได้เป็นรถละจี
เออ
นางถ่ายยังบ่ได้เละ
มันนี่ยามาลามันยังบริภาคอยู่ตั้งแต่มันมา เพิ่นเพิ่นย่างมายังบ่ทันได้เฮ็ดอยู่แค่จะจำแจงอยู่
คุยกับผัวบ่
ฉันโหลดโทรศัพท์มาแล้ว
ไปเด้อไปเด้อคิวคิวเธอแล้วบัด
จะโหลดเนี่ยก็กระเรือ
ฉันได้เวลาพักผ่อนเลยนะ
ครั้งแรกที่ได้มาเจอเหอสวนมันพี่น้อง
โอ้ยนี่
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคย
ซ่อมไว้เจ้านั่น
ซ่อมบ่
จะไปหาซอยบ่อน้ำอยู่
ไปไปหาอำมาลากัน
เจ้าต้องเอาหนักๆนะคะ
ไปหาอำมาลากัน
มันพากันมาเล่นสิบ่พามาเด้อแบบนี้
หายเลน เบิ่งเขาถอนจน หอบแหกๆเลยนี่
ถอนเล่นๆนะถอนสามเหงานั่น
<laughs> ว้าวไปเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าค่ะมาพี่น้องวิธีการขุดมันก็จะที่จ้ะพี่น้อง นี่ ตามที่นางเคยไปแล้วเขาจะจะไถไถไถคนนะพี่น้อง
แม่นบ่
ไถดันขึ้นงะขึ้นงะขึ้นแล้วก็ทุกหัวนะจะบ่มีการหักแบบนี้
อืม
เขาก็จะดึงพวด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 กองไว้แล้วเขาก็มานั่งพันพันพันสักกระเข่งกระเข่งแล้วเขาก็ใส่เทใส่รถใส่รถใส่รถแล้วก็เขาก็ เทลงแล้วก็
อืม
อันนี้คือว่าทางบ้านเฮานี่เพราะว่า
โอ้ยสิมาอินเทรนแท้เด้หมู่ใส่หมวก
เพราะว่าเขาจะปั้น เขาจะจะพานเองนะตากตากแห้งคายแห้งได้อย่างเดียว
อืม
เขาจะบริคายเปียก
อืม พี่น้องสังเกตบ่ ว่าการขุดมันของนางต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
ฉันไม่ได้เอาหมวกมา
<laughs> บ่ได้เอาหมวกมาพี่น้องมันก็เลยใส่หมวกกันน็อก <laughs> นี่แหละพี่น้อง เป็น อยู่แรมเอ้ยอยู่ริมคลอง อยู่ข้างคลอง สิเป็นห้วยเป็นอันนี้ลงไป อันนี้ลำมันเพิ่นเอาไว้ปลูกปีหน้าเนาะ อันนี้ของเขาเจ้าบ่ทางตัวนี้ อ๋อโถ เจซี เจ้าเอามันบ่
เอา
เอามันอยู่
ก็จะมาเอามันนี่แหละ
เอามันไหม
ก็เอามันนี่ไง
<laughs> เอาไหมล่ะมันเนี่ยเอาไหม
ก็จะเอาไปให้เขา
<laughs>
ซ่อมไง เออนี่ไงเห็นไหมมัน แต่เราแบกเยอะไม่ได้ค่ะเราจิ๋มมดลูก
พี่น้องเจซีเอามันเด้อเพิ่นว่า
เดี๋ยวฉันสิแบก แบกหลายๆ
เพิ่น เพิ่นเอามันได้เพิ่นว่า <laughs>
อ่ะ
นี่โอ้ยโอ้ย
ป้าดถูนะเก่งเลย
<laughs> ผู้ทั้งผู้กำลังมาพี่น้อง
อือ อีจอยก็อยากงัดบ่สู
น้องคลิปนี้ก็บ่เอื้อก็สิได้เก็บภาพอันสวนมันเจ๊พอลล่าไว้เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้อง
ลง
ฝากกดไลค์กดแชร์เบิดสุขุสุคนเด้อคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สาวฮ่าฮ่าอยู่ยายเถา
นี่เจ้าของสวนพี่น้อง
สบายดี